ไม่มีทาง
โอ้ย
พอ
เอา
โอ้ยน้ำมะนาวก่อน
กินมะนาวก่อน
น้ำมะนาวน้ำมะนาว
น้ำเปล่าจะก่อยจะจืดนะเอาแต่แก้วน้ำเปล่า
เดี๋ยวเอ่ยไปเอามาให้น้ำ
เฮ้ยในนี่น้ำบ่เย็นเนี่ย
เอาน้ำมาเย็นบ่
เอาทั้งถังเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวเอ้ยเจ้าก็เอาน้ำให้เรานั่นน่ะ
มาจีถือไปให้มะจะเพื่อนเลยกันนะ อันนี้แก้วน้ำ เพลงนี้มวนเด้อ
เอาน้ำให้นักร้องหน่อยครับ
ครับขอมาได้นะครับสำหรับเสียงเพลงนะจาก
หัวใจอะไรเหีย
คลื่นความถี่
หัวใจสิเหีย
กกอก FM 999 99,999 เมกะเฮิรตซ์
โทรศัพท์หนูมาให้นะเครื่องใดล่ะ
อยู่ในบ้านเนี่ย
บ่ยังชาร์จแบตอยู่บ่
ครับ
บ่มีหยังเฮียหรอวะ
ก็
บ่นุกก็บ่ได้จับหยังนุกก็จะวางไปวางมานั่นแหละ
บางครั้งหัวใจระหี
นี่ ไม่ได้ใช้
เหนื่อยท้อแท้นางเศร้าคนเดียว
ยังวะค่อยเปิดยัง
หนทางยาวไกล
โอ้ชอบเลยเพลงนี้
โอ้ย
ลูกคอ
หนทางยาวไกล ก้าวไป คนเดียว
นี่แหละชีวิตจริงๆของเขาจะเป็นอย่างนี้นะ เออเนี่ยเหมือนกัน
บางทีมันสับส
น้องเขาอยู่แต่ก่อนนะเขาก็เป็นอย่างนี้แหละเขาเป็นตัว
น ผู้คนผู้สร้าง เยื้อแย่งปิดเส้นทาง เส้นทางที่เดิน
ปล่อยออกตามอารมณ์
เลี้ยวมองกันบ้างไหม เหนื่อยล้ากันเท่าไหร กี่ครั้งที่คุณ
โอ้ยแดกแดกแดกมาบ้าเนี่ย ฮะ มีหมาเป็นเพื่อน
น้ำตาไหลออกมา
แบนเอามาให้มันนั่นน่ะ
บางครั้งหัวใจ
หัวกุ้งมันกินบ่ล่ะ
หัวกุ้งกินอยู่บ่
มันกินอยู่บ่
เหนื่อยสุดฝืนสะอื้นคนเดียว
ลุงร้องเพลงมันจะเป็นเพื่อนลุงซะไหนเอ้ยคำแพง
ขอเพียงหนึ่งเดียว
นี่เด้นี่
คือใจของเธอ
เฮ้ย
เพียบครับวันนี้
เพียงเพื่อปลอบโยนคนที่เดียวดาย
ก็ซอกเก่งกันนะวะโอ้
มันอ่อนพ่อกับแม่ คลิปนี้ต้องบอกว่าลูกอ่อนพ่ออ่อนแม่ว่าซั่นว่าเออ ลูกนิกอ่อนพ่ออ่อนแม่
เด้อจากเวลาเขามา
นั่งลง นั่งลง นั่งลงนะ นั่งลง
มันนางดอกมันหนาวนะ เขามาฟังเพลงบอกไอ้
โอ้
อ้าวเสียเสียมาให้บ้าน
บัดนี้มีอินในเพลงความ
โลกนี้มันสับสน
มันไปแล้ว
ผู้คน
เดี๋ยวลงหนา
ผู้สร้าง
เดี๋ยวลงหนา
เยื้อแย่งปิดเส้นทาง
โอ้ย ถ้าคุณมาถ่าย
เส้นทางที่เดิน
เดี๋ยวเจอกัน
นั้นมองกันบ้างไหม เหนื่อยล้ากันเท่าไร กี่ครั้งที่คุณ น้ำตาไหลออกมา บางครั้งหัวใจสะอื้
เอา
น
จะม่วงเนี่ยไปสิมานั่งสมาธิอะนะ
เหนื่อยสุดฝืนสะอื้นคนเดียว
มันเขียวนะมันบอกว่ามีการ
ขอเพียงหนึ่งเดียว
อ่ะขอเพลงให้นิก
คือใจของเธอ
อันนี้เลยใช่ไหม
เพียงเพื่อปลอบโยนคนที่เดียวดาย
ว่าเหรอนี่เมื่อยเหรอ
แต่ตรงนี้มันไม่ค่อยเขียว
นี่กันหลังให้เลย
นิกหันหลังให้เลย นิกรู้สึกจังไหนนิกถามผ่านนิกไหม
ฮะไม่ยัง
นิกรู้สึกไหน
ไม่ยัง ไม่ยังหูหลูบเลยบอก หูหลูบเลย
หัวลูก
หูหลูบ
หายอีกแล้ว
หัวใจพำเพื่อ
หา
เปลี่ยนก็หาหมดเมื่อคืน ที่ร้อง
แต่ของน้องไม่หาย
ได้ลงเขาเหรอ
หาย
ลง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 
ได้ฮะ
หา
ไม่เดียว ก็หันมาหาปัดหูไม่ยังมาเลย
ลมเพ ลมพัด ลมขาดขานเป็นลำเนา ว่าพี่นี่เป็นคนจร มาจากดินแดนไกลโพ้น มาหาความรักแม่คน งาม แค่อยากให้เจ้ารับรู้ ยังอยากให้เจ้ารับฟัง ลุก ให้เจ้ารับรู้เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง
อืม สู้อ่อนพ่อกันกันมาเลย
ลบ ศิลปะ ศิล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 ปะ ตัวมอมแมมผมยาวรุงรังจะเดินไปไหนไร้คนสนใจ แค่อยากให้เจ้ารับรู้ เพียงอยากให้เจ้ารับฟั
กินเด้อ
ง
จ้ากูตัวมาเอง
แค่
จ้าจ้าจ้า
อยากให้เจ้ารับรู้ เพียงอยากให้เจ้ารับฟัง
ไปหาลุงจิมมี่เลย เอ้า นิกกี้
มีชั่วโมงเพื่อชีวิต
มาหามันไก่โพด
ตั้งกว้างไหม
มาหามันไก่โพดยา
เรือรักกระดาษ คลื่นสาดไม่ทานมายา โลกีบังตา บังใจอ่อนไหวไว้เอง นาวาสุขสม ไม่นานก็ล่มสลาย อยากจูบรูปกาย
บ่ได้หยอกบ่ได้
ไขว่คว้าได้เพียงรูปเงา
ไปแล้ว
จากกัน แปรผันบอกรักคนอื่น ค่ำคืน หยิบยื่นความสาวให้ชม ดอกไม้กลิ่นแรง ล่อแมงตัวผู้มาดม แลกร่างเสพสม ยอมตรมเพื่อหารักหญิง ยามรักตีจาก รักฝากปวดร้าวนานา เก็บซ่อนน้ำตา เย็นชากับความรักลวง รักแสนสุดห่วง รักลวงรู้ตัวเมื่อสาย อยากให้เรือนกาย เสพได้แค่เพียงกามา
พี่เราดังไฟหรอบอก
ยังค่อยฟิงบ่
เออฟิงไฟเข้า